เหลือเชื่อขับมา ลูกจะปิดให้ ข้างหน้าเป็น 007 เขาทำเองนะ
Alice, elle aime pas les Mon anniversaire, je vais faire plaisir. Allez, confirmer, comment?
เขาบอกว่าอันนี้วันเกิดเขาเขาทำตามใจเขา
On peut encore.
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้แต่มันได้ ticket ก็ค่ะเด้คงต้องนะทำให้ลูก เราชอบมาลุง KFC KFC กาสิตัวเคเดี๋ยวมองทำถ่ายรูปให้เขาอยากถ่ายรูปเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะทำไงเราที่หนูทำความสะอาดรถให้แม่ลูกหนูอัสปีเคอะมามองกุ้งต้องนะลูกนะ
Merci, maman.
แม็กซี่หนูเหมือนกันนะ ขอให้เจริญเจริญมีความสุขสุขภาพดี ปลอดภัยนะลูกรัก ให้หนูมีความสุขนะครับ หันมาหามามองหน่อย มามองพูดไทยเข้าใจนะเออเก่งเก่งนะ จูแต้มมะแม่รักลูกนะ โอเค โอ้ชอบมากๆ ชอบลุงคนนี้ จูแอมมาตรงๆอ่ะ KFC อ่ะเหรอ <laughs> ตรงๆก็คือลุงนะลูกนะอ่ะ ป้าได้ถ่ายไหมเนี่ยสรุปแล้ว